สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ครับผม
ออกจากขั้นสอง
รุ่นเดียวกันบ่เบิด
รถไหมครับรถไหมบัตรที่เนี่ย
ฮะรุ่นเดียวกันบ่
ครับรุ่นเดียวกันนะของผมแหละ
น้ำเกินกับพอได้ไถให้ แก้ไว้มาแล้ว
อุ้ยผมนึกว่ามันสิมาเดือนหน้าบ่แม่นเด้อเนี่ยมาเร็วเติบไปเด้อน่ะ
ไปบอกสองมือเลยเว้ย
เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด ครับผม
อยากขายเนาะเขากลับมาเร็วตัว ตั้งบอกเขาเอามาขายเขาบ่ได้เอามานั่ง
เพิ่งเพิ่งลงจากรถมาเมื่อกี้เลยครับ
เฮ้ยโชคดีมีคนไปซื้อของเขาเนาะ บักเที่ยวมันขายให้ ตอนไหนมันก็ ขายมันก็ได้เงินหมดเว้ย
ของแม่แพงนั้น
เราไปหาซื้อเองว่ามันเจิมหรือหรือว่า
อืม
คิดว่า
เบิ่งผ่านนี่ครับ
แล้วก็ไปหามาเจิมตัว
หาซื้อน้ำหอมมาเจิมที่ บอกเจิมรถสนอกเจ้าวะ
อ๋อ ผ่านสามตัวนี้มันเป็นของ
เจ็ดสิบ
ตัวตัวบอก
ของเจ็ดสิบบ่
ใบยี่หก
มันใหญ่คักแท้
เอาเอาใหญ่กว่าของสูงเนาะมันก็ใหญ่ตัวเนาะ
ถ้ามัน
ตัวตัวน้อยมาเนาะ
ถ้าวนบ่บอกบ่บ่บอกก็สิเอารุ่นนั่นแล้ว
เอาของมันเหรอวะที่
จะได้หาก้อนหินทับไปคือเขาแล้ว เนี่ยมันหนักอ่ะ
ไม่ยากดอกแต่ให้แหล่นั่งท้ายก็ได้ดอก
ติดใจว่าตา
เรื่องเราก็ค่อย
โอ้ยเราบ่ก่อนซ้อนน้ำแล้ว ยินมา หลานชายบ้านถือใจว่าตาว่าท่าน
ติดใจว่า
กูบ่เอาซ้อนเหรอวะที่
อันนี้ที่ไว้วาง
เออธรรมดาแต่ว่ามีเหนียนบ่ดิ้น
บ่กล้าเปลี่ยนไปฮอดตลอดชีวิตดอกแน่นี่ซื่อ
แต่
ว่าบ่พี่น้อง
แสนหาอยู่เจ็ดปี แสนหาเจ็ดปี
เจ็ดปี
ปีสุดท้ายเจ็ดหมื่นเก้า
ปีที่แปด
อู้ ของใหม่นี่อันใดก็ใหม่อันใดก็ดีอันใดก็งามเบิดเนาะครับพี่น้องครับ
โอ้ยระเบิดต่ออ้อยนี่
ไปเบิ่งของผมแน่ได้ๆเฮ็ดเปียกของหมออยู่ ยางมันเบิดละ
ไว้